รัฐบาล เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน และให้ความสำคัญกับนโยบายคุ้มครองผู้บริโภค จึงอยากเห็นประชาชนหันมาใช้สิทธิอันพึงมีตามรัฐธรรมนูญ และพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค อย่าหลงคำโฆษณา อ่านฉลากสินค้าก่อนซื้อ และรอบคอบ ก่อนทำสัญญา นะครับ
ให้เวลาสักนิดเมื่อคิดจะซื้อ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักนายกรัฐมนตรี